꼴찌. 4년 연속 꼴찌.
야구는 제일 못하는데 미래도 없는.
그래서 진짜 우승을 한다고? 백단장 멀리 가네.
네, 그래서 이제부터 엄청 바쁠 건데.
Hot Stove League ผู้จัดการเหล็กทีมดรีมซีรีส์เรื่องราวเกี่ยวกับทีมเบสบอลสุดห่วยของฤดูกาลมา 4 สมัย ถึงแม้พวกเขาจะได้ทีมที่โหล่ก็ไม่ได้ทำให้พวกเขานั้นสามัคคีกันเลย และเมื่อทีมได้ที่โหล่ขนาดนี้ ผู้จัดการทีมคนใหม่จะต้องเข้ามาจัดการและดูแลทีมให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งตัวผู้จัดการคนนี้เคยคุมทีมฮอกกี้ มวยปล้ำและแฮนด์บอล ซึ่งตัวเขานั้นเนี่ยไม่เคยเป็นผู้จัดการของทีมเบสบอลเลย และเขาจะพาทีมออกจากคำว่าที่โหล่ได้ไหม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป คุณต้องลองไปดู เพราะหลังจากนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยความรู้สึกหลังดูแบบไม่สปอยกันนะ โดยซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวดราม่ากีฬาที่จะพาคุณเนี่ยไปพบกับทีมดรีมที่พวกเขานั้นเป็นทีมที่มีแฟนคลับล้นหลาม แต่ผลงานในช่วงหลังๆของพวกเขานั้นไม่ได้เป็นดั่งใจหวัง พวกเขาอยู่ทีมบ๊วยติดต่อกันมา 4 ปี นั่นทำให้ผู้จัดการทั่วไปที่คุมทีมอยู่ขอลาออก และนั่นทำให้พระเอกของเราแบ็กซึงซูรับบทโดย Nam goong Min เขาจะเข้ามาเป็นผู้จัดการคนใหม่ให้กับทีมดรีม และนั่นทำให้เขาจะต้องทำทุกวิถีทางให้ทีมดรีมนั้นหลุดพ้นจากคำว่าที่โหล่ให้ได้ ซึ่งตัวซีรีส์จะพาเราไปดูในช่วงที่ฝ่ายบริหารทีมเบสบอลจะหาผู้เล่นมาเสริมทัพในช่วงปิดฤดูกาล ในช่วงนี้แหละเขาเรียกว่า Stove League ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าตัวเรานั้นกับคำว่ากีฬาเบสบอลเนี่ยค่อนข้างจะห่างไกลกันมากพอสมควร เพราะเราเนี่ยไม่รู้แม้กระทั่งวิธีการเล่นของกีฬาชนิดนี้ และก็ไม่เคยดูการแข่งขันเลย และนั่นทำให้เรารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจึงไม่ค่อยเป็นกระแสในไทยสักเท่าไหร่ และด้วยความที่เราไม่ได้รู้จักสนิทชิดเชื้อกับเบสบอลเท่าไหร่นะ นั่นทำให้คำศัพท์บางคำศัพท์เนี่ยเราไม่เข้าใจ และนั่นทำให้ตอนที่ซีรีส์กำลังชิงไหวชิงพริบกันทำให้เราเนี่ยงงๆ ว่าง่ายๆเนี่ยถ้าใครจะไปดูเรื่องนี้เนี่ยเราแนะนำให้จำคำศัพท์แล้วก็ความสำคัญของตำแหน่งผู้เล่นของเบสบอลไว้ก็ดีนะ มันจะได้ไม่งงเวลาที่ตัวซีรีส์พูดถึง แต่ก็อย่าได้กลัวไปถึงแม้คนอย่างเราเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจคำศัพท์เท่าไหร่ ก็ไม่ได้ทำให้เราเนี่ยรู้สึกน่าเบื่อเท่าไหร่นะ เพราะในแต่ละตอนของซีรีส์เนี่ยเขาจะชิงไหวชิงพริบกันไปมา คือมีอะไรให้เราติดตามอยู่ตลอดเวลา ตัวหนังเนี่ยจะพาเราไปทำความรู้จักกับทีมดรีมที่มีแฟนคลับอย่างหนาแน่น เป็นอีกทีมหนึ่งที่อยู่มานาน และด้วยความที่มันอยู่มานานนี่แหละ มันจึงเป็นระบบเก่าๆ จึงทำให้การบริหารเนี่ยออกมาได้ไม่ดีนัก นั่นทำให้พระเอกเนี่ยจะต้องเข้ามาจัดการทุกอย่างให้ดีขึ้น แต่ตัวพระเอกนั้นไม่เคยคุมทีมเบสบอลเลย แต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาของเขาก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะเมื่อเขาเข้าไปคุมกีฬาชนิดไหน เขาเนี่ยจะพาทีมคว้าแชมป์ตลอดเลย แต่พอคว้าแชมป์ได้ทีไรเนี่ยทีมก็จะถูกยุบทันที และนั่นทำให้เขาตัดสินใจที่จะมาคุมทีมเบสบอลให้กับทีมดรีม เพราะตอนแรกเขาคิดว่าเป็นกีฬาที่ถูกทุบยาก ต่อจะให้อยู่ทีมบ๊วยขนาดไหนก็คงจะไม่ถูกยุบง่ายๆ และนั่นทำให้ผู้อำนวยการทีมดรีมที่รับบทโดยโอจองเซ ชายผู้ที่เรารู้จักเขาดีจากเรื่อง It's Okay to Not Be Okay เขาเนี่ยจะเข้ามาเป็นผู้อำนวยการที่เหมือนจะดีในตอนแรกนะ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเขาต้องการที่จะยุบทีมดรีมนี้ลงซะ เพราะด้วยความที่บริษัทแม่ต้องการที่จะยุบทีมนี้ เขาจึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะยุบทีมนี้ให้ได้ และที่ผู้อำนวยการทีมดรีมดีในตอนแรกเนี่ยเพราะตัวเขาคิดว่าถ้าพระเอกมาคุมทีมเนี่ยก็คงจะไม่สามารถทำให้ทีมบ๊วยนี้คว้าแชมป์ได้ แต่เมื่อพระเอกอยู่ที่นี่ไปได้สักพัก ตัวพระเอกได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาเรื่อยๆ ชายผู้ที่ไม่คิดจะหยุดพัฒนา และเชื่อมั่นว่าเขาเนี่ยจะพาทีมออกจากที่โหลได้ ถึงแม้ทุกคนในทีมเนี่ยจะตราหน้าเขาว่าเขาไม่รู้จักเบสบอลเลยก็ตาม ตัวเขาผู้ที่อยากจะพาทีมออกจากที่โหลกับผู้อำนวยการทีมที่อยากจะยุบทีมนี้สักที อีกคนอยากชนะ อีกคนอยากยุบ ตรงนี้แหละที่ทำให้ซีรีส์เนี่ยน่าติดตามแล้วก็พาเราดูจนจบได้ สิ่งหนึ่งที่เราลืมพูดไม่ได้เลยก็คือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยได้รับรางวัลแบซัง 2020 ละครยอดเยี่ยมด้วยนะ รางวัลทีมนักแสดงสมทบยอดเยี่ยม และนักแสดง Jo Byung Gyu เนี่ยก็ยังได้รางวัลนักแสดงหน้าใหม่ชายยอดเยี่ยม ก็เจ้าใครเนี่ยเพิ่งจะได้มาดูเรื่องนี้ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาจากเรื่อง The Uncanny Counter บอกเลยเรื่องนี้ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้รับบทพระเอกนะ แต่บทตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะดึงดูดสายตาเราได้ดีมากๆเลยนะ คือบทนางเรื่องนี้น่ารักมากเลย ยิ้มทีไรเนี่ยเราจะโฟกัสไปที่นางตลอดทุกที ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่ได้รางวัลมาค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว ส่วนตัวเนี่ยเราคิดว่าถ้าเรารู้จักเบสบอลมากกว่านี้ เราก็น่าจะอินมากกว่านี้ และสนุกกับมันมากขึ้น ส่วนตัวเราเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีนะ แต่เรายังไม่รู้สึกอินมากขนาดนั้น ก็อาจจะเป็นเพราะเราเนี่ยรู้จักกีฬาชนิดนี้น้อยเกินไป เราจึงสรุปได้ว่าซีรีส์ Hot Stove League เป็นซีรีส์ที่เหมาะกับคนที่ชอบดูซีรีส์ชิงไหวชิงพริบ ชอบซีรีส์แนวกีฬาแต่เน้นไปที่การจัดการบริหารทีม เรื่องนี้คุณต้องลองดู เป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะที่สามารถหยิบขึ้นมาดูระหว่างดูซีรีส์อื่นๆ on air ได้เป็นอย่างดี ถ้าคุณเนี่ยกำลังดู Sisyphus the Myth หรือกำลังดู Vincenzo ลองหยิบเรื่องนี้มาดูคั่นกลางระหว่างที่รอซีรีส์ที่ on air อยู่เนี่ยก็ได้นะ เราเนี่ยก็จะขอรีวิวประมาณนี้แล้วกันเนาะ เพราะถ้าพูดมากกว่านี้ก็กลัวจะ spoil มากสักจนเกินไป ใครเนี่ยที่ตามเราไปดูหรือไปดูแล้วเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะ ก็ถ้าใครเนี่ยชอบที่เรามาแนะนำซีรีส์ให้ฟังนะ ก็ช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยทำคลิปต่อไป ทุกๆไลค์และทุกๆ sub เนี่ยมันเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปจริงๆนะสำหรับวันนี้ Movie TwoTone ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย